รวบแก๊งตำรวจ-ทหารเก๊บุกบ้านกรรโชกรีดทรัพย์เหยื่อกว่า3 ล้าน 1
ตอนนี้ออกมาแล้ว ไอคนนี้ถือถุงเนี่ยเงินอยู่ในนี้ในนั้นมี3 ล้านกับ100,000เขาเรียกผมไป3 ล้านแต่ว่าอีก100,000เขาว่าขอให้ลูกน้องเขา แล้วตอนนี้จบแล้วเขาได้เงินแล้วแล้วก็ให้ผมออกไปด้วยว่าเขาจะพาไปพบนายเขาออกจากหมู่บ้านไปแค่นิดเดียวเขาก็ให้ผมลงจากรถ
สืบนครบาลรวบแก๊งตำรวจ-ทหารปลอมบุกบ้านกรรโชกรีดทรัพย์เหยื่อผวาห่วงลูกเมียเป็นอันตรายยอมให้ทรัพย์สินมูลค่ากว่า3 ล้าน 1เมื่อวันที่ 23 เมษายนพลตำรวจตรีนพศิลป์ พูลสวัสดิ์รองผบชน.พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนบชน.พลตำรวจตรีสุรพันธ์ นาทวรทัศน์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4 เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนครบาลบกสสบชน.เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนบกน.4 เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หัวหมากและร้อยโทเอกชาติอ่อนทาหัวหน้าชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ 4110 จังหวัดสงขลาร่วมกันทำการจับกุมผู้ต้องหา 3 รายนายยฝาดขอสงวนนามสกุลอายุ 59 ปีจับกุมได้บริเวณสวนยางพาราหมู่ 4 ตำบลทุ่งหมออำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานายธนพัฒน์ขอสงวนนามสกุลอายุ 26 ปีจับกุมได้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งแขวงบางช่างหล่อเขตบางกอกน้อยกทม.และนายธนมงคลขอสงวนนามสกุลอายุ 38 ปีจับกุมได้ที่หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยกทม.ในข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์และร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั้นเองหรือของผู้อื่นพร้อมด้วยของกลางรวม 25 รายการคือหมวกแก๊ปสีดำมีตราสัญลักษณ์กองทัพบกมีตัวอักษร Royal Thai Arm เสื้อคลุมแจ็คเก็ตมีตราสัญลักษณ์กอรมน.กางเกงแท็กติคอลสีดำเสื้อโปโลสีดำกระเป๋าหนังมีตราสัญลักษณ์กอรมน.รองเท้าหนังสีน้ำตาลรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า NMAX ทะเบียน 1 ขไข่ททหาร 2103 กรุงเทพมหานครเสื้อกันลมสีดำมีอักษรปักด้านหลังว่าเอกสยาม 1 ตัวรองเท้าบูทสีน้ำตาล 1 คู่หมวกกันน็อกยี่ห้อลัคกี้สีดำ 1 ใบหมวกแก๊ปสีดำยี่ห้อสปอร์ต 1 ใบแว่นตากันแดดสีดำ 1 อันทองคำรูปพรรณห้างขายทองทองใบเยาวราชหนัก 2 บาท 1 เส้นสร้อยข้อมือทองคำห้างขายทองทองใบเยาวราชหนัก 2 บาท 1 เส้นแหวนทองคำห้างขายทองทองใบเยาวราชหนัก 2 สลึง 1 วงเงินสด 200,000 บาทเสื้อแขนยาวสีดำ 1 ตัวกางเกงยีน 1 ตัวรองเท้าบูทสีน้ำตาล 1 คู่หมวกกันน็อกยี่ห้ออินเด็กซ์สีดำแดง 1 ใบ กระเป๋าสะพายข้างสีน้ำตาล 1 ใบทองคำรูปพรรณห้างขายทองทองใบเยาวราชน้ำหนัก 2 บาท 1 เส้นสร้อยข้อมือทองคำห้างขายทองทองใบเยาวราชน้ำหนัก 2 บาท 1 เส้นแหวนทองคำห้างขายทองทองใบเยาวราชน้ำหนัก 2 สลึง 1 วงและเงินสด 50,000 บาทสืบเนื่องจากวันที่ 11 เมษายนเวลา 12:30 น.ขณะที่ผู้เสียหายได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านพักที่เกิดเหตุได้มีชาย 4 คนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กอรมนและเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบมาขอทำการตรวจค้นบ้านหลังที่เกิดเหตุและได้แจ้งแก่ผู้เสียหายว่าได้กระทำความผิดฐานยักยอกต่อมาได้เรียกรับเงินจากผู้เสียหายเป็นจำนวนเงิน 3,100,000 บาทหลังจากนั้นได้หลบหนีไปต่อมาวันที่ 13 เมษายนผู้เสียหายได้มาพบพนักงานสอบสวนสน.หัวหมากและให้การยืนยันว่ากลุ่มคนร้ายได้ใช้รถยนต์อีซูซุมิวเซเว่นสีขาวเลขทะเบียน 1 ชช้างงงู 5306 กรุงเทพมหานครเป็นยานพาหนะมาที่บ้านที่เกิดเหตุและได้ร่วมกันแสดงหมายค้นปลอมขอเข้าบ้านและร่วมกันกรรโชกทรัพย์สินรวมเป็นเงิน 3,100,000 บาทขณะก่อเหตุกลุ่มคนร้ายไม่ได้ใช้อาวุธในการข่มขู่ผู้เสียหายแต่ผู้แจ้งเกรงว่าจะได้รับอันตรายแก่ตนภรรยาบุตรอายุ 9 ขวบกับ 6 ขวบและแม่บ้านจึงได้มอบเงิน 3,100,000 บาทให้กับกลุ่มคนร้ายไปเมื่อผู้เสียหายแจ้งความทางตำรวจจึงทำการสืบสวนสอบสวนเพื่อตามหาผู้กระทำความผิดจนทราบตัวบุคคลที่ร่วมกันก่อเหตุและจับกุมผู้ต้องหาทั้ง 3 คนพร้อมของกลางสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง 3 คนให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสน.หัวหมากดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป